จะไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอ และที่นี่ก็คือที่ที่เรามาพักวันนี้ครับ ชื่อว่า LINZI อ่านว่า ลิ้นจีหรือลินจือก็ไม่รู้ นะครับ นี่ที่พัก และข้างหลังนี้ที่พักเขามีจุดถ่ายรูป ตรงหมู่บ้านเห็ด ให้ด้วยทำให้เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่ม ถ้าซื้อเพิ่มก็อาจจะราคาอีกประมาณ100 หยวน แต่ที่พักที่นี่ก็ ราคาเอาเรื่องอยู่นะ คืนละ 5,000 กว่า แต่คุ้มครับ เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านกันดีกว่า